้าแล้วถ้าตอนเย็นตกมาอีกเนี่ยจำได้ไหมคะ C-Site Focus พิกัดข่าวเขาชวนพวกเราช่วยกันเก็บตัวอย่างน้ำฝนเนี่ยคะในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะนำไปตรวจหาค่ามลพิษกันก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ด้วยเหมือนกันนอกจากนี้ค่ะวันนี้คุณวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะยังชวนเราติดตามอีกหนึ่งสถานการณ์นะคะคุณวิภาพรคะเรื่องของโครงการเขื่อนกันคลื่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องรายงานกันมาหลายรอบล่าสุดชาวบ้านรวบรวมรายชื่อ200รายชื่อนะคะยื่นเพื่อที่จะคัดค้านโครงการนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-Site Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เริ่มต้นด้วยเรื่องของน้ำค่ะทั้งเรื่องของน้ำฝนและคนที่อยู่ริมน้ำทะเลด้วยนะคะเอาน้ำฝนกันก่อน วันนี้เป็นวันที่2นะคะที่ C-Site ชวนคุณผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะร่วมกันเก็บตัวอย่างน้ำฝนเพื่อที่จะนำตัวอย่างน้ำฝนที่ได้ค่ะไปประเมินวิเคราะห์ผลกระทบ ในระบบนิเวศจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะภัยพิบัติโรงงานพลาสติกเกิดไฟไหม้ในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็อย่างที่รายงานกันไปเมื่อวานฝนตกลงมาเมื่อไหร่คุณผู้ชมที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลทุกจุดเลยนะคะสามารถที่จะเก็บตัวอย่างน้ำโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆแล้วก็ส่งตัวอย่างไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะทีนี้เมื่อวานนี้เดี๋ยวอยากจะให้ชมภาพหนึ่ง พอเรารายงานกันไปก็มีการช่วยกันสื่อสารแล้วก็ขยายผลของภาคพลเมืองนะคะเนื่องจากว่าหลายคนก็มีความกังวลใจอะค่ะว่าอาจจะเกิดสารปนเปื้อนที่มาพร้อมกับฝนหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะอย่างที่เห็นอยู่นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นครอบครัวจิตอาสานะคะเป็นกลุ่มในออนไลน์ค่ะเขาก็ชวนกันทำกิจกรรมจิตอาสาที่เป็นประโยชน์มาอย่างต่อเนื่องนะคะครั้งนี้เนี่ยก็มีการช่วยกันสื่อสารทำแบนเนอร์กราฟิกภาพต่างๆเนี่ยค่ะเพื่อที่จะชวนคุณผู้ชมทางบ้านในการที่จะเก็บตัวอย่างน้ำฝนนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนี่คือกิจกรรมของเขานะคะเก็บตัวอย่างน้ำฝนอันนี้เป็นรูปแบบแบนเนอร์ง่ายๆที่มีการสื่อสารกันในออนไลน์ของกลุ่มจิตอาสาแต่อย่างไรสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังข่าวเราเช้านี้ชมข่าวอยู่นะคะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วยังไม่รู้จะเก็บอย่างไรกันดีลองชมคลิปตัวอย่างนี้จากสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาสาธิตวิธีการเก็บน้ำฝนอย่างปลอดภัยกันนะครับ โดยอุปกรณ์ของเรานะครับ จะมี กระมังครับหรือภาชนะที่สามารถเก็บรองรับน้ำฝนได้ปริมาณหนึ่งนะครับ โดยวิธีการวาง รับน้ำฝนนะครับ เราควรวางอยู่เหนือพื้นดินนะครับ โดยเราสามารถนำเก้าอี้ครับมาวางเป็นตัวรองรับกระมังอีกทีหนึ่งครับ หลังจากฝนหยุดแล้วนะครับ เราสามารถ เราเก็บตัวอย่างน้ำฝนเนี่ยมาใส่ไว้ในขวดพลาสติกใส นี่ครับ หรือว่าเป็นขวดพลาสติกที่สะอาดนะครับ โดย เราเขียน label นะครับ เป็นวันที่เก็บนะครับ เวลาที่เก็บ แล้วก็จุดที่เก็บตัวอย่างนะครับผม
เราควรตั้ง ภาชนะในบริเวณที่เปิดกว้าง ไม่มีหลังคาหรือว่าชายคานะครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ครับผมในส่วนต่อมาเป็นของ ข้อควรระวังนะครับ เนื่องจากปริมาณน้ำฝนที่หล่นลงมาจากบนฟ้าเนี่ยอาจจะปนเปื้อนสารพิษนะครับ ข้อแรกเลย เราห้ามสัมผัสน้ำฝนนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 เราควรตั้งชุดเก็บเนี่ยครับ ก่อนที่ฝนจะตก เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะฝนนะครับ
คุณผู้ชมรวบรวมแล้วนะคะ อย่าลืมปักหมุดเข้ามารายงานพิกัดการผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ สแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ ส่วนน้ำที่ได้คุณผู้ชมส่งไปรษณีย์ไปถึงคุณเอริกาพฤกษิกิติค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี เลขที่นะคะ 199 หมู่ 9 ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี รหัสไปรษณีย์71150 นะคะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ส่งไปได้เลยค่ะ เก็บตั้งแต่วันนี้ส่งไปจนถึงวันที่ 11 กรกฎาคมก็ยังเก็บได้อยู่ยังส่งไปได้อยู่นะคะ 11 กรกฎาคมก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ก็เป็นกรอบระยะเวลาที่คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้วันนี้ถึง 11 กรกฎาคมทีนี้การรวบรวมครั้งนี้ค่ะเป็นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการเก็บตัวอย่าง เป็นตัวอย่างทางวิทยาศาสตร์นะคะ เรียกกันว่าวิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองหรือว่า Citizen Science ค่ะ เพื่อจะนำตัวอย่างที่คุณผู้ชมช่วยกันเก็บนี้ไปวิเคราะห์สารอันตรายที่ถูกฝนชะลงมาแล้วลงสู่พื้นดินนะคะ แล้วก็จะใช้ในการประเมินความเสี่ยงทางระบบนิเวศกันต่อไป นี่เป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะหากเกิดผลกระทบทางระบบนิเวศจริงๆ ข้อมูลที่คุณผู้ชมช่วยกันตรงนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ สามารถใช้ไปยืนยันในทางคดี แล้วก็การดำเนินหน้าต่อในเรื่องของการเยียวยาด้วยนะคะ คุณผู้ชมอยากจะให้ช่วยกัน เพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทยเหมือนกันค่ะ ลงใต้กันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะ ไป